ผ้าป่าสามัคคี ประเพณีงานบุญบ้านเรา ผ้าป่าสามัคคี ประเพณีงานบุญบ้านเรา เรามาร่วมกันทำบุญ สนับสนุนสร้างวัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชนผู้ปกครองรายได้น้อย ประจำวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 เราไปชมการฝึกซ้อมเตรียมความพร้อมของอะคาเดมี่นาคประดิษฐ์จูเนียร์หรือสุภาพบุรุษทุ่งดอนเมือง ที่สนามลานกีฬาต้านยาเสพติดดอนเมืองถนนเดชะตงคะกรุงเทพมหานคร เตรียมทีมเตรียมความพร้อมเพื่อเดินทางไปเยือนตะเข้น้อยอะคาเดมี่ ในรายการศึกฟุตบอลการกุศล เพื่อนำเงินรายได้มอบให้กับโรงเรียนบ้านขำแจงแมง อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เป็นคู่เปิดรายการในวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายนที่จะถึง ลายมนต์เพลงเกือกกันในเวลา 9 นาฬิกา จากนั้นก็จะเป็นการแข่งขันของนักบอลสายบุญทั้งประเภทเยาวชน ประชาชนและประเภทผู้สูงอายุ และสำหรับท่านใด หรือผู้มีจิตศรัทธาท่านใดที่จะร่วมทำบุญ เชิญได้ครับในวันที่ 7 กันยายนที่สนามฟุตบอล ภายในสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ
ในงานก็มีดนตรีนักร้องเสียงดีมากันมากมายอยากร้องเพลงลงชื่อเอาไว้บอกโฆษกเข้าไปประกาศไม่ร้องโชว์
ลูกไหนไป ทีก็พี่ขยับให้เต็มพื้นที่บอลลุกอ่ะ อย่าเล่นคนเดียวไอ้ภูมิ บอลก็ยืนอยู่สองมึงเล่นคนเดียวไม่ได้ ไอ นั่นแหละเห็นแล้วให้แล้วขยับตัวด้วยไอ้ฟาโลให้ปุ๊บขยับ เนี่ยไปเชื่อมจังหวะต่อไปเนี่ยเห็นไหมอึ๊บ โอเค ดันพื้น10 ที 15นะ